107.25 คืนซ่า
ดีเจแซบเวอร์เออเออ
สวัสดีครับกลับมาพบกับพวกเราเช่นเคยนะครับ
สวัสดีค่ะ
รายการคือซ่าดีเจแซบนะครับ
คลื่นซ่าดีเจแซบ
อยู่กับผมต้นไม้ณัฐกิจชานนท์คำป้องครับ
และดิฉันดีเจแนททันชนกศรีสุนทรค่ะ
ครับ
เป็นยังไงบ้างคะคุณต้นไม้รู้สึกว่าวันนี้
ทำไมหรอ
น่าจะดูสดใสเวอร์วีมากเลยนะคะ
อ้ายแน่นอนแต่ว่าก็แอบป่วยบ้าง เพราะว่าด้วยอากาศที่เปลี่ยนแปลงบ่อยใช่ไหมรถก็ติด
ใช่ ตอนนี้อากาศแบบว่าดิฉันก็เนี่ยป่วยเบาๆคือแบบ
ใช่ป่ะเสียงแหบแห้งมาก
ใช่คือแบบเป็นหวัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเมื่อวานนี้แดดออกคุณต้นไม้ดิฉันเดินออกไป
ครับ อ่าแดดออกใช่แล้วไง
ฝนตกค่ะคือแบบโอ้ยปรับไม่ทัน
ประเทศไทยจะมี3ฤดูอยู่แล้ว เดี๋ยวสักพักผมว่าหิมะคงจะตกกับคุณแนท
ใช่ ลูกเห็บตกแทนค่ะตอนนี้เยอะเวอร์
นี่สถานการณ์เนี่ยมันเปลี่ยนแปลงบรรยากาศแล้วก็หลาย ๆ อย่างมันเปลี่ยนแปลงเนี่ย ซึ่งเราก็ทำให้เราป่วยเนาะ
ใช่ ใช่เราแบบเราปรับไม่ทันจริง
แล้วก็มีนี่ผมมีสถานที่แนะนำคุณไปพักอากาศหลังจากที่แบบคุณจะแบบจัดรายการนี้คุณจบแล้วจบเทปนี้แล้วคุณก็อาจจะแบบไปพักเลยสัก3 เดือน4 เดือนอะไรอย่างเงี้ย
ๆโอ้ยตายแล้วพักงานหรือเปล่าคะ
หรือเปล่า <laughs> เอาไม่ใช่นะ มีสถานที่เนี่ยที่เป็นสถานที่ตากอากาศ
โอ้ยจะพาฉันไปสวีทหรือเปล่า
มาฝากท่านผู้ชม ฝากท่านผู้ฟัง นี่ไม่ต้องไปไกลถึงเมืองนอกเมืองนาเลยนะ หลังจากที่เราจัดรายการเสร็จแล้วเนี่ยประมาณ 2-3 ชั่วโมงเราก็ไปก็ได้แล้ว
โอ้ยใกล้จังที่ไหน
ที่ไหนรู้ไหมที่ไหนรู้ไหมเขาใหญ่
เอ๊ะไปปาริโอเหรอคะ
พูด โอ้ปาริโอมันเก่ามากมันเชยมากคุณปาริโอเนี่ยหลายๆคนคงไปเที่ยวจนแบบเบื่อแล้วกับอาคารแบบอิตาลีอะไรอย่างเงี้ยต้องขอบอกว่า
โอ้ยทำไมดิฉันเอาล่ะ
เขาใหญ่เนี่ยเป็นสถานที่ที่มีโอโซนติดอันดับต้นๆของโลกแล้วยังมีธรรมชาติที่สวยงาม
โอ้
และมีที่ที่หนึ่งที่ผมจะแนะนำเป็นที่ที่เพิ่งสร้างขึ้นมาใหม่ เมื่อต้นปีที่แล้วเอง
อืม อุ๊ยแอบไปมาหรือเปล่า
ใช่ อันนี้ก็ไป survey มาเรียบร้อยแล้วก่อนที่จะมาให้ข้อมูลท่านผู้ชมในช่วงตลอดทัวร์ทั่วไทย
โอ้ยอันนี้ดิฉันอิจฉาเบาๆอันนี้ฉันไปเที่ยว
ใช่ นี่ เดี๋ยวช่วงหน้าเนี่ยจะมาพูดคุยกับเรื่องตรงนี้แอบบอกเลยก็ว่าแอบบอกเลยว่าก็ได้ว่าอะไรชื่อว่าชื่อ The Smoke House เขาใหญ่ แค่ชื่อก็เก๋แล้วคุณ
เออ ลมควันลมควันสโมก
โล Smoke House บ้านควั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 นบ้านอะไรยังไง
เฮา อะไรอย่างงี้
เอาเป็นว่าช่วงหน้าหลังจากที่พักโฆษณา พักชมโฆษณาที่น่าสนใจแล้วกลับมาคุยกันในเรื่องของ Smoke House เขาใหญ่โอเคครับพักสักครู่ครับ
พักสักครู่ค่ะ
107.25 คืนซ่า
ดีเจแซบเวอร์เออเออ
แต่ก่อนเขาว่าเรื่องเที่ยวเอาไว้ทีหลัง แต่วันนี้เบิร์ดว่า เรื่องเที่ยวเรื่องใหญ่ออกไปเที่ยว
เที่ยวในเมืองไทยกันนะ
ออกไปช่วยชาติ
ในบ้านของเราเอง
107.25 คืนซ่า
ดีเจแซบเวอร์เออเออ
เอาละครับกลับมาเข้าสู่ช่วงตลอนทัวร์ทั่วไทยอย่างที่ผมบอกคุณแนทนะคะว่าช่วงที่แล้วเนี่ยว่าเราจะมาพูดถึงเรื่องของ
ตลอนทัวร์ทั่วไทยค่ะ
The Smoke House
สถานที่ท่อง เที่ยวอ๋อ
เขาใหญ่ในช่วงนี้
สถานที่ท่องเที่ยวนี้ดิฉันไม่เคยได้ยินเลยอะไรอย่างนี้
ต้องบอกว่าเป็นปราสาททรงยุโรป
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนก่อนจะพูด
อ่าฮะ
ไปกับใครมาดิฉันขอไข่นิดนึง
อันนี้น่ะไปคนเดียวแต่ว่าตอนกลับก็ไม่รู้ว่าใครติดรถมาด้วย
ว้ายแรงจัง
<laughs> ต้องบอกว่าอย่างนี้คือมันเป็นบรรยากาศที่โอ้โหมันโรแมนติกมากไม่คิดว่ามันจะอยู่ในเมืองไทยคุณแล้วอยู่ที่เขาใหญ่โคราชใกล้ๆกับกรุงเทพมหานครเอง
อืม อุ้ยคุณต้นไม้แอบไปมาใช่อยากไปมากเลยอยากรู้ว่ามีอะไรบ้าง
ใช่ไหม ไม่อยากรู้แล้วใช่ไหมอยากรู้รายละเอียด งานไปฟังสกู๊ปกันเลย
ไปกันเลยค่ะ
ไปกันเลยครับ
หากนึกถึงเขาใหญ่ นอกจากปาริโอ สถานที่ท่องเที่ยวยอดฮิต และร้านอาหารสุดชิคที่เราสามารถพบได้เห็นตลอดเส้นทางถนนธนรัตน์ หากเราวิ่งผ่านถนนเส้นนี้ เมื่อมาถึงกิโลเมตรที่ 6 จะสะดุดตากับอาคารยุโรปโบราณ ซึ่งตั้งโดดเด่นอยู่ริมถนน The Smokehouse ถูกออกแบบด้วยสถาปัตยกรรมสไตล์เทพนิยาย อาคารภายนอกคล้ายปราสาทโบราณของยุโรป เรียบ หรู และคลาสสิก แต่จะออกแนวขรึม ลึกลับ เพราะสีกำแพงเน้นที่โทนสีเก่า ดิบๆ อารมณ์ชวนน่าค้นหา สำหรับภายใน The Smokehouse ถูกออกแบบให้ดูกว้างขวาง โล่ง โปร่ง โดยแบ่งออกเป็น 4 ส่วน 4 ประสบการณ์ โซนแรก The Smokehouse ร้านอาหารสไตล์ยุโรป และร้านอาหารไทยฟิวชั่น หลายคนคุ้นเคยกันดีในชื่อ บ้านรมควัน ได้ปรับโฉมใหม่ เพิ่มเติมสีสัน ความหลากหลายของเมนูและบรรยากาศ ในขณะที่คงความอร่อย ความพิถีพิถันในการปรุงรสของร้านเดิมไว้อย่างครบถ้วน ไม่ว่าจะเป็นสปาเกตตี้ขี้แมวทะเล แซลมอนสเต็ก ไส้กรอกรวม ซึ่งเป็นของขึ้นชื่อของที่นี่ ซี่โครงหมูรมควัน ขาหมูเยอรมัน แซลมอนสดแช่น้ำปลา พร่าคอหมูรมควัน พิซซ่าไส้กรอกรวม และข้าวหน้าเนื้อ แหม นี่เป็นเพียงแค่เมนูจิบๆ ยังมีอาหารให้ชิมอีกเพียบ แถมยังเพลิดเพลินกับเสียงดนตรีสด ที่บรรเลงสไตล์สบายๆอีกด้วย และสำหรับผู้ที่ชื่นชอบขนมและกลิ่นกาแฟ ต้องที่นี่ The Dairy ร้านเบเกอรี่โฮมเมด เสิร์ฟร้อนๆใหม่ๆ จากเตาทุกวัน ด้วยวัตถุดิบที่เน้นคุณภาพ สด และสะอาด The Lighthouse ประภาคารสูงที่สามารถชมวิวของเขาใหญ่ได้อย่างสุดลูกหูลูกตา ภายในคือบาร์ที่พร้อมเสิร์ฟเครื่องดื่มเย็นๆ หลากหลายรูปแบบ ไว้สำหรับต้อนรับผู้ที่ต้องการสัมผัสบรรยากาศชิลๆ ในแบบที่ไม่เหมือนใคร และสุดท้าย โซน Wine Connection ร้านไวน์ชื่อดังที่เต็มเปี่ยมไปด้วยไวน์คุณภาพมากมาย หลากหลายราคาไว้ให้เลือกสรร ตัวปราสาทเพิ่งจะเสร็จเมื่อต้นปี 2554 แต่ตกแต่งและทาสีให้เหมือนของเก่าที่มีมานานแล้ว สวยงามมาก เท่าที่ทราบยังไม่มีที่ไหนในประเทศไทยสร้างร้านอาหารที่มีสถาปัตยกรรมสไตล์แบบนี้มาก่อน บางคนเข้าใจว่า The Smoke House เป็นที่พักด้วย ที่นี่เป็นร้านอาหารอย่างเดียว ไม่มีที่พัก รู้สึกว่าพักหลัง แนวสถาปัตยกรรมแบบยุโรปจะนิยมสร้างแถวเขาใหญ่ และที่กำลังสร้างในตอนนี้ก็มี The Aire เขาใหญ่ เป็นโครงการบ้านพัก อยู่เชิงเขา แถวอ่างเก็บน้ำลำตะคองสำหรับมนุษย์ล้อหรือคนพิการ ที่นี่มีทางลาดให้รถเข็นขึ้นไปด้านบนได้ด้วย ทางขึ้นอยู่ด้านหลังปราสาทสามารถเที่ยวชมมาทานข้าวกันได้ สำหรับการเดินทางจากถนนธนรัตน์จังหวัดนครราชสีมา ตรงไปทางอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ สังเกตฝั่งซ้ายมือของถนนธนรัตน์ตรงไปจนถึงโรงเรียนนานาชาติเซนต์สตีเฟน ประมาณกิโลเมตรที่ 6 จะเห็นร้านอาหารบ้านรมควัน อยู่ห่างจากโรงเรียนนานาชาติเซนต์สตีเฟน ประมาณ 300 เมตร สำหรับ The Smoke House เปิดบริการทุกวัน ตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาจนถึงเวลา 22 นาฬิกา 30 นาที สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ 044365222 หรือ www.thehouse เขาใหญ่ .com
เป็นยังไงบ้างคะท่านผู้ฟัง
อือหือ
แหมคุณต้นไม้เอามาฝากรอบนี้ดิฉันถึงกับจึ๊กเลย
เก๋ป่ะเก๋ป่ะ
เก๋มากคือแบบว่า
เออ
ดิฉันแบบไปแล้วรู้สึกว่าแบบ นี่ขนาดไม่ได้ไปจริงๆด้วยตัวเองแต่แบบไปในความคิดโอ้ยเหมือนเราอยู่ยุโรปจริงๆอ่ะ
อ่ะฮะ ใช่มันยุโรปมากแต่เป็นยุโรปยุคดึกดำบรรพ์อ่ะ
โอ้ยแต่แบบอิจฉาเบาๆคือแบบดิฉันแอบกด
ใช่ป่ะ
Facebook คุณต้นไม้ค่ะ
อ่า
รูปอัพเป็นร้อย
แน่นอนนะครับท่านผู้ฟังเนี่ยถ้าสมมติว่าอยากเห็นรูปนะก็สามารถที่จะ search เข้าเลยว่า The Smoke เขาใหญ่
อื
The Smoke House เขาใหญ่นี่ก็เจอเลยหรือว่าเข้าไป
ม
Facebook ของต้นไม้ก็ได้
อ่า
ใช่ไหม
แอบหา contact นิดนึงอะไรอย่างงี้
โอ้ ยนิดนึงนิดนึง
โอ้ยแต่ท่านผู้ฟังคะรับรองว่าที่นี่นะคะไม่ผิดหวังจริงๆค่ะเพราะบรรยากาศเขานะคะเหมาะสำหรับจะพาเพื่อนพาแฟนพาคุณพ่อคุณแม่
ครับ ครอบครัวอะไรอย่างนี้ใช่แล้ว
ใช่ คือแบบได้รับแบบความสุขแบบเต็มอิ่มจริงๆค่ะเพราะว่าบรรยากาศของเขานี่ทำให้เราสามารถแบบ
ครับผม
เขาเรียกว่ายังไงอะเก็บเกี่ยวความอบอุ่นความรัก
เก็บความประทับใจ
ใช
กลับ่บ้านได้เต็ม
แน่นมาก
แน่นมากแน่นเหมือนคุณแนทเวอร์เวอร์
วายและที่สำคัญนะคะ
<laughs>
ถ้าไปกับแฟนดิฉันขอบอกนิดนึง
อ่ะฮะทำไม
จิบไวน์เบาๆแล้วสวีทเวอร์มาก
เสียงดนตรีเพราะๆจิบไวน์เบาๆอาหารเก๋ๆอร่อยอร่อย
ใช่ แบบ ใช่ใครจะไปรู้คะท่านผู้ฟังคุณต้นไม้อาจจะแบบว่า
อ่ะฮะ
พาใครไปไม่รู้แล้วไปจิบกันเบาๆอุอีอุอี
ไม่ใช่เราต้องบอกว่าเราไม่ได้พาใครไปแต่เราพาใครกลับอะไรอย่างนี้
อะไรอย่างงี้
ใช่ปะ เอาละครับสำหรับวันนี้นะของเวลาของเราเนี่ยก็หมดลงแล้วเนาะกับตลอนทัวร์ทั่วไทยในวันนี้ก็ถือว่าแซ่บไหมแซ่บไหม
ใช่ แซ่บปะวันนี้แบบว่า
แซ่บปะ
ถือว่าแบบว่า
ใช่ปะ
สนุกเวอร์วีมากหายไข้
แล้วอาทิตย์หน้าเนี่ยตลอนทัวร์ทั่วไทยเนี่ยเราจะพาท่านผู้ชมน่ะไปที่ไหนก็อย่าลืมติดตามกันนะครับ สำหรับวันนี้เนี่ยเวลา
เขาพูดฟัง แกพูดใหม่ แกพูดใหม่ วันนี้หมดเลยอย่าพูดช้า สำหรับวันนี้เวลาของเราหมดลงแล้วอ่ะ
ต้องเริ่มตรงนี้หน่อย
วันนี้ถือว่าไม่ผิด เขาพูดนะ
ช่วง
วันนี้ถือว่าไม่ผิดหวังจริงๆค่ะสำหรับช่วงตลอนทัวร์ทั่วไทยวันนี้แซ่บเวอร์อ่ะ
ทัวร์ทั่วไทยใช่ปะ แซบเนาะแซบเนาะ
ใช่ว่าแบบคุณต้นไม้แบบว่า เอาที่มาแบบว่าคนไม่มีคู่มันช้ำจริงๆค่ะ
ไม่เป็นไรนะครับสำหรับตลอนทัวร์ทั่วไทยในอาทิตย์หน้าสัปดาห์หน้าเนี่ยเราจะพาท่านผู้ชมเนี่ยท่านผู้ฟังไม่ใช่อ๋อท่านผู้ชมอยู่ด้วยท่านผู้ฟังเนี่ยไปที่ไหน
ใช่
อย่าพลาดกันนะครับสำหรับวันนี้เวลาของเราเนี่ยหมดลงแล้วใช่ไหม
หมดลงแล้ว พบกับเราสองคนได้ใหม่นะคะวันเสาร์เวลาดีๆแบบนี้ค่ะ 11 นาฬิกาถึง 11 นาฬิกา 10 นาที
10 นาที
กับรายการคลื่นซ่าดีเจแซ่บ
คืนซ่าดีเจแซบ
วันนี้ดิฉันดีเจแนททันชนกศรีสุนทรค่ะ
และผมดีเจต้นไม้ณัฐกิจชานนท์คำป้องครับ
เราสองคนต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับบายบาย
โอ้โอ้โอ้ย
เอาอีกแล้ว ป๊อกป๊อกเนี่ย
107.25 คืนซ่า
ดีเจแซบเวอร์เออเออ